ถ้าน้องเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวเก่ง
มีไหวพริบและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้
และยังสามารถทำงานเป็นทีมได้
ชอบอัปเดตเทรนด์ มีความคิดสร้างสรรค์
คิดทำอย่างเป็นระบบและชอบธุรกิจ
หลักสูตรการจัดการธุรกิจ ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะน้องๆ คะ ถ้าน้องต้องการจะเป็นผู้ประกอบการ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานเอกชน ที่สามารถวางแผนและวางกลยุทธ์ภายในองค์กรได้ มีความเป็นผู้นำ ปรับตัวในโลกธุรกิจได้ มีความคิดที่สร้างสรรค์ และพร้อมที่จะนำพาองค์กรให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างยั่งยืน พี่ขอแนะนำสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค่ะ ถ้าน้องๆเรียนจบสาขานี้ไปนะคะ น้องจะสามารถไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับนักบริหาร ผู้จัดการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ในองค์กรธุรกิจ เจ้าของกิจการ SME E-commerce หรือธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ
บูรณาการองค์ความรู้สู่การจัดการที่เป็นเลิศกับกระบวนการปฏิบัติ สันทัดเทคโนโลยี สร้างคนดีที่เป็นคนเก่ง สู่สังคมชุมชนอย่างยั่งยืน มาเป็นครอบครัวการจัดการด้วยกันนะคะ